งัดดีคักตะปูนี่ งัดหน้าต่างเข้าบ้าน โอ้ย งัดประตูเข้าบ้านนี่ สุดยอดของช่าง พุ้น แล้วประตูเฮือนสิอยู่อยู่บ่ลูกบัดทีนี้ งัดแต่ประตูเฮือน ถ้าประตูบ่ให้เปิดกะงัดอยู่นั่นล่ะ ผู้เชี่ยวชาญใหญ่ ตายบะ ดีบ่บาดท่านั้น งัดประตู สุดยอด วิวหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นป่าๆ ห้อยๆๆ ใส่ค้อนน้อยตั๊ว เพิ่นจะสิไปเอาด้ามถูผ้าจั่งซั้นบ่อยู่ดอกลูก ไปเอาค้อนมาตอกตั๊ว เรื่องงัดประตูนี่สุดยอดเลยเด้ลูกชายข้อย กุญแจไม่เห็นก็งัด ใจร้อนวัยรุ่นค่ะ วัยรุ่นอยู่หน้าบ้านจ้ะ ก็จะมา เป็นอย่างนี้แหละ วัยรุ่น ประตูบ้านดีไม่ได้หรอก ถ้าลืมกุญแจหน่อยก็เอาละ สละลา งัด <laughs> ขอบคุณนะคะ